ความโชคดี ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือจะมอบให้กับคุณในเร็วๆนี้นะคะ ไพ่จะมีทั้งหมดสามกองนะคะให้เลือกกองใดกองหนึ่งนะคะ ความโชคดีที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือจะมอบให้กับคุณในเร็วๆนี้คือเรื่องอะไรนะคะ ไพ่มีทั้งหมดสามกองนะคะ เลือกกองใดกองหนึ่งนะคะ ค่ะ ความโชคดีที่คุณ จะได้รับ ความโชคดีที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือจะมอบให้กับคุณในเร็วๆนี้นะคะ มีไพ่ทั้งหมดสามกองนะคะเลือกกองที่หนึ่งถึงสามเลือกเพียงกองใดกองหนึ่งนะคะ ความโชคดีใดที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือ จะมอบให้กับคุณในเร็วๆนี้นะคะกองที่หนึ่งกองที่สองกองที่สามนะคะเลือกกองใดกองหนึ่งนะคะ ค่ะ ความโชคดี ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือนะคะความโชคดีที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือ จะมอบ ความโชคดีเรื่องอะไรให้กับคุณในเร็วๆนี้นะคะอันนี้ขอเป็นชาวกองที่หนึ่งก่อนนะคะไพ่มีทั้งหมดสามกองให้เลือกกองใดกองที่หนึ่งนะคะกองที่หนึ่ง สอง สามนะคะ กองที่หนึ่งค่ะ กองที่หนึ่งเนี่ยขึ้นมาสิบเหรียญสิบไม้เท้าแล้วก็หนึ่งดาบด้วยนะคะ ชาวกองที่หนึ่งเนี่ยอยากจะบอกบอกว่า ชาวกองที่หนึ่งเนี่ยคุณแบกภาระเยอะนะ คุณหนักหน่วงคุณหนักหน่วงหลายเรื่องคุณแบกภาระทั้งหน้าที่การงานครอบครัวความรักทุกสิ่งทุกอย่างคุณแบก โดยเฉพาะเรื่องธุรกิจกับการงานคุณแบกมากคุณแบกคุณเหน็ดเหนื่อยคุณ หนักกว่าคนอื่นเยอะนะคะคุณหนักกว่าคนอื่นเยอะนะคะชาวกองที่หนึ่งแต่ถามว่าความ ที่คุณแบกหนักคุณแบกเหนื่อยกว่าคนอื่นนั้นมันจะนำพามาซึ่งความมั่ง มั่งคงมามั่งคั่งมั่งคงมั่งมั่นคงทางการเงินของคุณแน่นอนนะคะ มันจะนำพามาซึ่งความร่ำรวยมั่งคั่งมั่นคงทางหน้าที่การงานแล้วก็การเงินของคุณแน่นอน แต่คุณอาจจะแบกหนักหน่อยนะคะชาวกองที่หนึ่ง คุณอาจจะแบกภาระเรื่องหน้าที่การงานและธุรกิจอาจจะแบกหนักกว่าคนอื่นหน่อย เจอปัญหาเจออุปสรรคมากกว่าคนอื่นหน่อย แต่คุณทำได้นะคะ ชาวกองที่หนึ่งทำได้ค่ะทำได้ นะคะ แล้วสิ่งที่รอคอยอยู่ก็คือความร่ำรวยนะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้ ความ ร่ำรวยถึงขั้นเป็นเศรษฐีเลยนะคะ เป็นเศรษฐีแล้วมีโอกาสได้รับมรดกจากตกทอดจากทาง เขาเรียกอะไรคะ คือมีมรดกตกทอดจากบรรพบุรุษด้วยนะคะ คุณจะได้มรดกตกทอดจากทางบรรพบุรุษด้วย คุณจะร่ำรวยและคุณจะส่งต่อมรดกที่คุณหามาได้ให้กับลูกรุ่นลูกรุ่นหลานคุณก็เหมือนกันนะคะแต่คุณจะแบกภาระหนักๆแล้วก็เหนื่อยกว่าคนอื่นหน่อยนะคะ แต่ บอกเลยว่า คุณมีความมั่นคงแน่นอนนะคะ คุณจะมีความมั่งคั่งร่ำรวยมหาศาลเลยนะคะ คุณจะมั่นมั่งคั่งและร่ำรวยมากนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือจะมอบความโชคดีทางด้านการเงินให้คุณนะคะ แต่คุณอาจจะเหนื่อยหน่อยลำบากหน่อยกว่าคนอื่นหน่อย แต่คุณจะได้มาซึ่งความมั่งคั่งร่ำรวยทางการเงินแน่นอนนะคะ ชาวกองที่หนึ่งคุณจะได้ความโชคดีทางด้านการเงินนะคะ คุณจะมั่งคั่งร่ำรวยมากขึ้นมากกว่าเดิมที่คุณเป็นอยู่อาจจะสองหรือสามเท่านะคะ ขึ้นอยู่กับอริยบทของคุณณตอนนี้นะคะ ถ้าคุณทำธุรกิจที่ค่อนข้างใหญ่โตคุณก็จะมีความมั่งคั่งร่ำรวยมากขึ้นนะคะ แต่ถ้าความคุณทำธุรกิจขายของเล็กๆน้อยๆจากที่มันพออยู่พอกินพอได้ไปเรื่อยมันก็จะมีเหลือเก็บเหลือใช้มีให้เก็บเป็น เงินฝากหรือมี จะบอกว่าธุรกิจน่ะมันจะขยายใหญ่ขึ้นแล้วคุณจะได้รับผลตอบแทนจากมันมากขึ้นสอง สองเท่าหรือสามเท่าประมาณนี้นะคะอืมหรือคุณทำงานอยู่คนที่ทำงานอยู่คุณก็อาจจะ มองหาธุรกิจหรือทำงานพิเศษเสริมคุณอาจจะทำโซเชียลหรือทำ ค้าขายเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันจะมีเงินเข้ามาให้คุณมากกว่าเดิมจะอาจจะเป็นสองเท่าหรือสามเท่านะคะทั้งนี้ทั้งนั้นจะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับบุญกุศลที่คุณทำมาแล้วก็อริยบทที่คุณทำอยู่ณตอนนี้นะคะสมมุติคุณขายของธรรมดาแต่คุณจะให้มั่งคั่งร่ำรวยเหมือนคนที่มีโรงงานมีธุรกิจที่เป็น ร้อยล้านอะไรอย่างเงี้ยหรือธุรกิจที่เป็นล้านคุณจะมั่งคั่งร่ำรวยมากขนาดนั้นก็เป็นไปไม่ได้แต่ผลตอบแทนมันจะได้กลับมาอย่างแบบ สองถึงสาม เท่าขึ้นไปประมาณนี้นะคะแน่นอนคุณจะมี ชาวกองที่หนึ่งความโชคดีที่คุณจะได้รับคือทางการเงินคุณจะมีเงินมากกว่าเดิม สองถึงสาม เท่านะคะต่อไปนี้นะคะในเร็วๆนี้นะคะอืม อ่ะต่อไปเราจะเปิดชาวกองที่สามนะคะ ค่ะ ความโชคดี ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือจะมอบให้กับคุณในเร็วๆนี้นะคะชาวกองที่สามนะคะใครเลือกกองที่สามนะคะ ชาวกองที่สามเนี่ย สำรวจตัวเองเลยค่ะทำโซเชียลไหมทำอะไรที่เกี่ยวกับโซเชียลพวก Facebook Reel หรือ YouTube หรือ TikTok อะไรก็ตามที่คุณทำผ่านโซเชียลมีเดียนะคะผ่านโซเชียลมีเดียต่างๆไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์หรืออะไรมีโอกาสที่จะโด่งดังแตกเป็นพลุเลยนะคะชาวกองที่สามนะคะถ้าใครทำเกี่ยวกับพวกโซเชียลคุณจะมีโอกาสมีโชคมีความโชคดีทางด้าน ความโด่งดังนะคะคุณจะโด่งดังและก็มีชื่อเสียงมากณตรงนี้มันจะนำพามาซึ่ง ความมั่งคั่งร่ำรวยทางการเงินมันจะทำให้ชีวิตคุณสุขสบายนะคะจากการที่คุณโด่งดังนะคะคุณชาวกองที่สามเนี่ยถ้าใครทำเกี่ยวกับพวกโซเชียลคุณมีโอกาสโด่งดังมากเลยนะคะจะมากหรือน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับบุญกุศลที่คุณทำมาด้วยนะคะ คุณอาจจะทุ่มเทกับมันเต็มที่นะคะหาเวลา ทำในสิ่งที่คุณรักณตรงนั้นนะคะโซเชียลไม่ว่าจะเป็น Facebook ลาอ่า Facebook ไลน์ หรือ YouTube หรือ TikTok อะไรก็ตามนะคะที่คุณทำอยู่นะคะทำต่อไปนะคะไม่ต้องยอมแพ้นะคะจะมีสักวันที่คลิปหนึ่งหรืออะไรโซเชียลณจุดหนึ่งอะไรที่มันจะดังขึ้นมาและมันจะปังขึ้นมาแบบเป็นพลุนะคะมันจะทำให้คนรู้จัก ไปคุณเยอะมากเลยนะคะคุณจะโด่งดังทางโซเชียลแน่นอนนะคะชาวกองที่สามนะคะคุณจะมีชื่อเสียงและก็โด่งดังจะนำพาความมีชื่อเสียงและโด่งดังทางการทางโซเชียลมันจะนำพามาซึ่งความมั่นคงทางการเงินของคุณนะคะแต่อย่างที่บอกค่ะโซเชียลก็เหมือนดาบสองคมนะคะอาจจะมีปัญหาอุปสรรคเข้ามาเหมือนกันไม่ใช่ไม่มีนะคะมีค่ะแต่ ปัญหาอุปสรรคนั้นมันก็จะนำพามาซึ่งความมั่นมั่นคง มั่งคั่งทางการเงินให้คุณเหมือนกันนะคะคุณจะมีชื่อเสียงโด่งดังแน่นอนนะคะจะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับบุญกุศลที่คุณทำไปนะคะสำหรับชาวกองที่ สามนะคะ อ่ะต่อไปเราจะเปิดชาวกองที่สองนะคะสุดท้ายความโชคดีที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมอบให้กับชาวกองที่ สองนะคะคืออะไรในเร็วๆนี้นะคะ ชาวกองที่สองเนี่ยถ้าใครทำ รับทำงานนะคะทำงานเป็นพนักงานเอกชนหรือ เกี่ยวกับรับราชการนะคะคุณจะมีโอกาสที่จะได้ก้าวเข้าไปสู่ตำแหน่งหน้าที่การงานที่ใหญ่โตนะคะคุณจะก้าวเข้าไปสู่ตำแหน่งหน้าที่ที่ใหญ่โตนะคะชาวกองที่สอง ตำแหน่งที่ใหญ่โตที่คุณหวังที่คุณปรารถนาคุณจะก้าวเข้าไปสู่เส้นชัยตรงนั้นนะคะชาวกองที่สองนะคะ คุณจะโชคดีเรื่องธุรกิจแล้วก็การงานนะคะชาวกองที่สองแต่ระวังคุณเป็นคนชอบอิสระ <laughs> คุณเป็นคนชอบอิสระนะคะระวังเรื่อง การที่คุณใช้อะไรที่มันตามใจตัวเองเกินไปมันก็ไม่ดีนะคะรู้จักบางอย่างก็หักห้ามใจเก็บไว้นะคะอะไรก็ตามที่มันมีเข้ามาเก็บเก็บมันไว้บ้างนะคะไม่ว่าจะเป็นการเงินนะคะการเงินเงินที่เข้ามานะคะ ชาวกองที่สองเนี่ยบอกเลยว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างรักอิสระนะคะรักอิสระคุณจะใช้อะไรใช้จ่ายอะไรค่อนข้างตามใจตัวเองมากระวังเรื่องความที่แบบว่าเออตามใจตัวเองนิดนึงนะคะมีกรอบด้วยนะคะอ่าชาวกองที่สองบอกเลยคุณจะโชคดีเรื่องหน้าที่การงานและก็ธุรกิจธุรกิจของคุณจะมีโอกาสก้าวเข้าไปสู่ความเติบโตและก็มั่นคงส่วนหน้าที่การงานของคุณจะก้าวเข้าไปสู่ตำแหน่งที่ใหญ่โตนะคะ คุณหวังเส้นชัยว่าตำแหน่งไหนที่คุณอยากได้คุณจะไปถึงแน่นอนนะคะชาวกองที่สองนะคะทั้งนี้จะได้ผลตอบแทน คือตำแหน่งหน้าที่การงานของแต่ละคนนะคะอยู่ในแต่ละองค์กร จะมีความ จะทำให้เราได้ ผลอะไรได้ได้ผลตอบแทนจากสิ่งที่เราทำลงไปในตำแหน่งนั้นน่ะมันจะแตกต่างกันนะคะ คือคนที่อยู่ในองค์กรใหญ่ถ้าคุณก้าวเข้าไปสู่ตำแหน่งที่ใหญ่ นะคะ ผลตอบแทนที่คุณได้จากเงินเดือนค่าตำแหน่งโบนัสหรืออะไรต่างๆมันก็จะเข้ามามากนะคะแล้วก็ธุรกิจของใครก็เหมือนกันถ้าธุรกิจคุณเล็กๆอยู่ คุณธุรกิจของคุณก็จะก้าวเข้าไปสู่ความ มันจะก้าวเข้าไปสู่ความมั่นคงและก็ใหญ่โตมากขึ้นเหมือนจากที่คุณทำธุรกิจอยู่แค่ประมาณระดับ อำเภออะไรเงี้ยมันก็จะก้าวเข้าไปสู่ระดับจังหวัดหรือจากทำจากระดับจังหวัดมันก็จะก้าวเข้าไปสู่ระดับภูมิภาคนะคะ คือความใหญ่โตอ่ะโอกาสที่คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแล้วก็ธุรกิจคุณจะเติบโตขยายใหญ่มากขึ้นมีโอกาสสูงมากเลยนะคะชาวกองที่สองนะคะถ้าใครรับราชการเนี่ยแล้วก็ทำงานเอกชนเนี่ยคุณจะมีโอกาสก้าวหน้าก้าวหน้าทางหน้าที่การงานจะเลื่อนเข้าไปสู่ตำแหน่งที่ใหญ่โตแน่นอนนะคะแล้วมันจะนำพามาซึ่งความมั่นคงทางการงานแล้วก็การเงินให้กับชีวิตคุณนะคะโอเคสรุปแล้วโดยรวมนะคะ ชาวกองที่หนึ่งคุณจะมีความมั่นคงมั่งคุณจะมีความโชคดีทางด้านการเงินแน่นอนนะคะเงินจะเข้ามาหาคุณแบบ มหาศาลนะคะเงินจะเข้ามาหาชีวิตคุณแบบคุณจะมีความโชคดีทางด้านการเงินนะคะคุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยหน่อยแต่ไม่รับรองว่าผลตอบแทนที่ได้มันจะคุ้มค่ากับความเหน็ดเหนื่อยคุณแน่นอนและคุณได้รับ จากความเหน็ดเหนื่อยตรงนี้คุณสามารถส่งต่อมรดกให้กับลูกรุ่นลูกรุ่นหลานคุณได้เลยนะคะคุณจะสุขสบายในช่วงอายุที่คุณอายุมากขึ้นนะคะการเงินคุณจะไม่ติดขัดเลยนะคะแต่คุณอาจจะเหนื่อยหน่อยหนักหน่อยปัญหาเยอะหน่อยนะคะ อ่ะโอเค ชาวกองที่หนึ่งคุณจะมีความโชคดีทางด้านการเงินนะคะชาวกองที่สองคุณจะมีความโชคดีทางด้าน หน้าที่การงานคุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนยศตำแหน่งไปสู่ตำแหน่งที่ใหญ่โตนะคะ ส่วนชาวกองที่สามคุณมีโอกาสมีชื่อเสียงโด่งดังนะคะโดยเฉพาะใครที่ทำ พวกโซเชียลต่างๆโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะคุณจะดังเป็นพลุแตกเลยค่ะ จะดังมากหรือน้อยขนาดไหนขึ้นอยู่กับ บุญกุศลนะคะ สิ่งที่คุณทำสิ่งที่ชาวกองที่หนึ่งกองที่สองกองที่สามเลือกมานี้นะคะ ผลตอบแทนที่มันจะได้ความโชคดีที่มันจะได้มากหรือน้อยขึ้นอยู่กับบุญกุศลที่ท่านทำและก็สั่งสมมานะคะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับอริยบทที่ท่านทำอยู่ณตอนนี้ด้วยนะคะขอให้ชาวกองที่หนึ่ง สอง สามหมั่นทำบุญรักษาศีลห้าสวดมนต์นั่งสมาธิทำเป็นประจำสม่ำเสมอก่อนนอนนะคะ เพื่อให้หนุนนำให้ความโชคดีตรงเนี้ยมันเพิ่มทวีคูณยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ